สวัสดีครับ ผมนายสุพนัทมิลิน ชื่อเล่นเจมส์นะครับ นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ คณะศึกษาศาสตร์ วันนี้จะมาพูดถึง Active Learning หรือการเรียนรู้แบบลงมือทำ Active Learning คืออะไร Active Learning ก็คือการจัดการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนเนี่ยได้ลงมือกระทำและใช้ความคิดของเขาทำลงไปนะครับ ก็จะมีสมมติฐานพื้นฐานอยู่สองประการก็คือ หนึ่ง เรียนรู้โดยใช้ความพยายาม กับ สอง เรียนรู้โดยที่ผู้เรียนจะต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับรู้มาเป็นผู้ร่วมทำกิจกรรมในการสร้างความรู้นั้นด้วย Active Learning เป็นกระบวนการสอนแบบหนึ่ง ที่จะทำให้ผู้เรียนนั้นได้ลงมือกระทำและปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดความรู้และประสบการณ์ที่จะนำมาให้ผู้เรียนนั้น มีความสนุกนะครับ ซึ่งจากการกระทำเนี่ยผู้เรียนจะได้ลงมือกระทำมากกว่าการฟัง โดยที่ผู้เรียนจะต้องอ่าน เขียน โต้ตอบ และวิเคราะห์ปัญหา ซึ่งจะทำให้เกิดความคิดขั้นสูง ที่จะมีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และประเมินค่า พูดง่ายๆก็คือ หากเปรียบความรู้อันเนี้ยเป็นเหมือนข้าว อันนี้ก็คือวิธีการปรุงข้าวนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เราจะปรุงให้มันอร่อย ก็จะต้องขึ้นอยู่กับตัวผู้ปรุง ก็คือผู้สอนนั้นด้วย กระบวนการเรียนรู้เนี่ย ผู้เรียนจะได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย นั่นก็คือการร่วมมือกันนั่นเอง โดยครูจะต้องลดบทบาท ในการสอนของตัวเองนะครับ แล้วก็ให้ข้อความรู้แก่นักเรียนเยอะ แต่ว่าเราจะไปเน้น ที่การทำกิจกรรมร่วมมือกันนั่นเองนะครับ Active Learning หรือการเรียน รู้แบบลงมือทำ จะทำให้ผู้เรียนนั้น สามารถจดจำ ได้มากและนานกว่ากระบวนการเรียนแบบ Passive Learning เพราะว่า Active Learning มันจะทำงานเกี่ยวข้องกับสมองและความจำโดยตรง ผู้เรียนมีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ครู สิ่งแวดล้อม หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้ผู้เรียนนั้นจดจำ ได้ในระยะยาว ผ่านการปฏิบัติการจริง แล้วก็จะทำให้ผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอ่ะ มีความเรียนรู้เนี่ย ก็คือ เรียนได้ดีขึ้นทำคะแนนได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เราจะมาพูดถึงกระบวนการแบบ passive learning passive learning คืออะไร passive learning ก็คือการเรียนรู้แบบท่องจำผู้เรียนก็จะจำได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นแบบการทำกิจกรรมอื่นกับผู้สอนก็จะจำได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะมีการถ้าเกิดว่าผู้สอนนั้น กับผู้เรียน ทำให้เห็นภาพ โดยการเรียนรู้เนี่ยแบบมีภาพ ให้เห็นอยู่ก็จะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ทีนี้ ถ้าในกรณีที่ของ Passive Learning เนี่ย ถ้าพาไปดูภาพยนตร์จัดนิทรรศการหรือสาธิตยกตัวอย่างก็จะทำให้ผู้เรียนนั้นจำได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สรุปกระบวนการเรียนแบบ Active Learning หนึ่ง การที่ผู้เรียนมีบทบาท ในการแสวงหาความรู้และเรียนอย่างมีประสิทธิการมีประสิทธิสัมพันธ์ จนเกิดความรู้ความเข้าใจนะครับ จะนำไปสู่การคิดวิเคราะห์แยกแยะสังเคราะห์ได้ ทำให้เกิดผลความเรียนรู้เนี่ย ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง การนำเสนอทางวิชาการ หรือแบบจำลองเนี่ย ในการปฏิบัติจริงเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเรียนรู้ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ผู้เรียนนั่นเองนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ฟังคลิปจนจบนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ